สถานีวิทยุกระจายเสียงเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด เสนอข่าวสารจากปปช.
ศาลอุทธรณ์ยืนโทษคุก 2 ปี รอลงอาญาอดีตนายกอบจ.พะเยา ซื้อท่อระบายน้ำมิชอบ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
ข่าวสารจากปปช. ช่วง ปปช.เพื่อประชาชน
สำนักงาน ปปช.เผยแพร่ความคืบหน้าคดีกล่าวหานายวรวิทย์ บุรณศิริ เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.พะเยา จัดซื้อท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็ก เพื่อนำไปใช้แก้ไขปัญหาน้ำท่วม บริเวณถนนสว่างอารมณ์ห้วยดอกเข็ม ในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.สันโค้ง อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา โดยมิชอบ ซึ่งถูกคณะกรรมการ ปปช.ลงมติชี้มูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และ พรบ.ปปช. พุทธศักราช 2542 มาตรา 123/1 ประกอบ พรบ.ปปช. พุทธศักราช 2563 มาตรา 192 ตั้งแต่เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2561 ล่าสุดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 5 ที่พิพากษาว่า นายวรวิทย์ บุรณศิริ จำเลย มีความผิดตามมาตรา 157 ประกอบมาตรา 83 และตาม พรบ.ปปช. พุทธศักราช 2542 มาตรา 123/1 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดย พรบ.ปปช. ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 มาตรา 65 ลงโทษตาม พรบ.ปปช. พุทธศักราช 2542 มาตรา 123/1 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดย พรบ.ปปช. ฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 มาตรา 65 ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีโทษหนักที่สุดตามมาตรา 90 จำคุก 2 ปี และปรับ 40,000 บาท จำเลยไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน โทษจำคุกจึงให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปี ตามมาตรา 56 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามมาตรา 29 และ 30
สนับสนุนโดย กองทุน ปปช. สมาคมสื่อช่อสะอาด พบทุจริต สะกิด ปปช. โทร 1205